สวัสดีค่ะป้าแพรจะพาไปเลาะดูสวนยางนะคะ ตามป้าแพรมาเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ เวลาบ่ายบ่ายสองกว่าค่ะพี่น้อง ตอนนี้บ่ายสองกว่านะคะทุกคน ไปเลาะเบิ่งสวนน้ำป้าแพรค่ะพี่น้อง ป้าแพรจะพาเลาะดูสวนนะคะ ไปซ่อมเบิ่งป่าบอนน้ำป้าแพรนะพี่น้องเนาะ ไปเลยค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ ป่าบอนอยู่พูนค่ะ อยู่พูนอยู่หิม อยู่หิมห้วย ริมห้วยหรือหิมห้วย หิมห้วยค่ะพี่น้อง ที่ไทยนะว่าหิมห้วยเด้อ ที่ไทยนะว่าริมห้วยค่ะ ตอนนี้อากาศก็ร้อนร้อนเลยพี่น้อง ป้ามาเปิดหน้าอย่างลุงนะมาเปิดหน้า ทีนี้ตอนตอนเช้าพักป้าก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งป่าค่ะพี่น้อง ตามเบิ่งเด้อเขาว่าล่ะ ว้าสินะ ลุงเพิ่นตัดหญ้าอยู่พูนค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สีเย็นๆแน่บางหันอู้ยเหมยแห้งพี่น้อง นุ่งเสื้อผ้าก็สองชุด นุ่งชุดเดียวก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ยุงยุงสิทิ่มเอาค่ะพี่น้อง ยุงสิกัด นุ่งสองชุดสามชุดผัดฮ้อนปานนี้ เสื้อน่ะสอง กางเกงกะ พอดีนุ่งทรงรัดมาผัด มันกะทิ่มต้องได้นุ่งสองค่ะพี่น้อง มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ถึงห้วยแล้วนะคะ บรรยากาศถึงห้วยแล้วค่ะ พี่น้องเห็นอยู่บ่คะนะ ถึงริมห้วยแล้วนะคะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องมึงเนี่ย บรรยากาศริมห้วยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย see you again โอ้ย ลมแรงมาก เย็นมากเลยค่ะ โอ้ย เย็นสบายเลยค่ะ โอ้ย แต่เป็นแบบนี้เอ็ดเวกา สิมีได้สภาพละพี่น้องเอ้ย เอ็ดมันมือมันเงี้ยอะไรแบบนี้นะ ส่งกำลังเจอมือประแพเด้เพื่อเลยอยู่ได้มองอัน มองบ้านเพอได้หิมะก็ดี หรือว่าอยู่ในห้องแอร์ก็ดี นอนอยู่ในพัดลมเย็นๆก็โอ้ย แต่ตอนนี้ ป้าแพรนั้นได้ลมธรรมชาติค่ะ เย็นฉ่ำชื่นใจจังเลยค่ะ โอ้ย มึงเนี่ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย อยู่ห้วยอยู่หนอง ห้วยมึงอี้ค่ะนี่นะนี่นะ สมประทานอยู่ทางเตอค่ะพี่น้อง แหน่ โอ้ย เย็นได้แห้งได้พี่น้องเอ้ย กินตำมะฮุ่งเนาะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ว่างค่ะ ยังไม่ว่างแกงค่ะ เดี๋ยววันหลังป้าแพรจะมาแกงหน่อไม้แซ่บๆ อย่ามากินหน่อไม้ แกงหน่อไม้นะป้าแพรเด้อพี่น้องเด้อ อยู่หิมห้วยนี่ละ กินเอาบรรยากาศค่ะพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้องว่าป้าแพรสิแกงแล้วแซ่บบ่ ต้องทาเบิ่งเด้ออย่าเผาซื้อ ซื้อเว้าซื้อหลายก็ไม่ได้เด้ป้าแพรนะ ต้องเห็นเบิ่งป้าแพรเอ็ดก่อน ถ้าอย่าเฮอคักอีหลีก็ต้องได้มาซิมกับป้าแพรค่ะพี่น้องเอาส่ำนี้ก่อนเนาะ ป้าแพรจะไปทำงานแล้วนะคะนู่นป่าบอนแล้วค่ะพี่น้องมา ป่าบอนอยู่ตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่พูนป่าบอนป่าบอนป่าบอนพี่น้องนะ ป่าบอนแล้วป่าบอนแล้ว ตอนนี้โอ้ยอากาศครึ้มแล้วค่ะพี่น้องฟ้าครึ้มแล้วค่ะ มีแม้นฟ้าครึ้ม อัน ดวงอาทิตย์เฮาก้อนเมฆค่ะพี่น้องหรือว่าตะเงินเฮาก้อนเมฆค่ะพี่น้อง ก้อนเมฆบังบังไอ้บังดวงอาทิตย์เนาะ ถ้าผู้ไทยก็ว่าแดดบดค่ะแบบนี้นะ เอาซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ๊ยป้าแพรน่ะรักอายเด้ แพรน่ะรักอายป้าแพรตามจริงป้าแพรไม่เคยถ่ายหน้าเจ้าของที่เธอเด้ ป้าแพรแบบ มันถ่ายเคอโพดรักอายนะพี่น้องเนาะ แต่เพื่อทุกๆคน ป้าแพรก็เลยจัดเธอค่ะพี่น้อง ยังอายเผลอนะพี่น้องนะเราไม่ได้ทำอะไรที่มันน่าอายใช่ไหม แต่ถึงถ้า <laughs> อย่างน้อยๆก็เห็น เห็น เห็นรายละเอียดบนหน้าป้าแค่นั้นแหละค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกคนเป็นมิตรเป็นมิตร เป็นเพื่อเป็นหมู่เป็นพี่เป็นน้องเดียวค่ะพี่น้องป้าก็เลยมีรักอาย เพราะว่าไม่มีอะไร ที่ละเฮอรักอายค่ะพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวป้าแพรจะอุ๊ย <laughs> ตบตบหน้าผากพระเจ้าค่ะพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องไปไปไป เปิดหน้ายางน้ำปลาค่ะพี่น้อง ป้ากำลังหาหมูอยู่ ลุงก็เอ็ดงานลุง ป้าก็เอ็ดงานป้า ซอยเลยเดวไม่ได้ ต่างคนต่างเอ็ดหน้าที่ของเพื่อของมันค่ะพี่น้องแค่นี้เด้อที่เป็นกำลังใจกับป้าค่ะพี่น้อง โอ้ย เมื่อย โอ้ยเมื่อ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 ย ขอกินน้ำก่อนค่ะพี่น้อง ป้ากับว่าผู้เดียวซัมบ้าเนาะพี่น้องเนาะ ปกติป้ากับไม่หันกล้องเสื้อหน้าเจ้าของจะเธอนะคะพี่น้อง เบิ่งแล้วมันก็ไม่ได้เลวร้ายไปเลยมากมาย ตั้งแต่ก็เห็นตีนกาแล้วพี่น้องเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะทุกคน <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะรักนะทุกคนสวัสดีค่ะ